สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านนะคะ พบกันเป็นประจำทุกเช้าวันจันทร์นะคะ เผลอแป๊บเดียวเราเข้าสู่เดือนที่ 3 ของปี 2024 กันแล้วนะคะ 2024 ซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของไตรมาสที่ 1 นะ เข้าสู่เดือนไตรมาสที่ 1 นะคะ เวลาผ่านไปไวจริงๆนะคะเอาละค่ะ วันนี้เรามารับฟังข้อมูลดีๆนะคะ แง่คิดในการนำไปเป็นพลังงานดีๆในการบริหารธุรกิจและชีวิตของเรานะคะ ตอนนี้เรายังคงอยู่ในซีรีส์ของหนังสือเล่มนี้ค่ะ The Diary of a CEO นะคะ เป็นหนังสือ Best Selling จาก Sunday Times ผู้แต่งคือท่านนี้นะคะ คุณ Steven Bartlett แล้วถ้าใครติดตามพอดแคสต์ของคุณ Steven Bartlett จะเห็นว่าเขาเป็น podcaster ชื่อดังระดับโลกเลยนะคะ มีคนติดตามจำนวนมากมาย แล้วก็ได้เขียนหนังสือเล่มนี้ออกมานะ เป็นหนังสือที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ หัวข้อค่ะในคำนำเนี่ยคุณสตีเวนเขาเขียนโปรยเอาไว้ว่าแบบนี้ค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะเขาตั้งใจให้เป็นตำราสู่ความสำเร็จนะคะ เพราะวิถีของคนที่ประสบความสำเร็จจะต้องมีกฎและมีรูปแบบการใช้ชีวิตนะคะ หนังสือเล่มนี้ก็จะเป็นการรวบรวมปรัชญาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปรัชญาการใช้ชีวิต แล้วก็ความเป็นผู้นำไว้ให้กับพวกเรานะคะ โดยที่หลักการหรือใช้คำว่า Guiding Principle ในหนังสือเล่มนี้มีอยู่ทั้งหมด 3 มุมด้วยกันนะคะ คุณสตีเวนเองเนี่ยใช้ประสบการณ์ตรงของตัวเองในการเป็นเจ้าของธุรกิจ ในการเป็นโค้ชนะคะ รวบรวมสรรพกำลัง รวบรวมข้อมูลต่างๆ แล้วก็มาเขียนเป็นหนังสือเล่มนี้ มีทั้งหมด 3 มุมที่อยากจะฝากเอาไว้นะคะ ในแง่ของหลักการในการเป็นผู้ประกอบการนะคะ หรือเป็นเจ้าของธุรกิจเหมือนพวกเรานั่นเอง อันที่2นะคะ คือเรื่องของความเป็นผู้นำและเรื่องที่3คือเรื่องของการพัฒนาตัวเองค่ะเพราะทั้ง3เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกันนะคะ การเป็นผู้ประกอบการจำเป็นต้องมีความจำเป็นต้องมีภาวะความเป็นผู้นำที่ค่อนข้างสูง รวมทั้งเราจะต้องมีการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องอีกด้วยนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้ฟังไปเรื่องของ Guiding Principle ในการเป็นผู้ประกอบการเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเรามาฟังหลักการนะคะ แง่คิดในการเป็น Leadership Philosophy ค่ะ ปรัชญาแล้วก็แง่คิดในการเป็นผู้นำนะคะ ว่ามีหลักการแล้วก็แง่คิดอะไรบ้าง คุณสตีเวน บาร์ตเลตบอกว่าการเป็นผู้ประกอบการ การเป็นเจ้าของธุรกิจ และภาวะความเป็นผู้นำเป็นเรื่องเดียวกันนะคะ เพราะธุรกิจของคุณจะไปได้ไกลแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับขีดและระดับความสามารถในการเป็นผู้นำของคุณนั่นเอง ถ้าระดับขีดความสามารถในการเป็นผู้นำหรือ leadership philosophy ของเราอยู่ที่ 5 ธุรกิจของเราก็จะไปได้แค่ระดับหมายเลข 5 เท่านั้น แต่ถ้าเราอยากจะพัฒนาธุรกิจของเราให้เติบโตเราจำเป็นต้องพัฒนานะคะ การเป็นผู้นำของเราให้สูงขึ้น เพราะเมื่อเราพัฒนา leadership skill หรือ leadership skill ของเรานะคะ เราก็จะสามารถพัฒนาและสร้างธุรกิจของเราให้เติบโตขึ้นไปได้ด้วยนั่นเองนะคะ วันนี้มาดูกันค่ะว่า leadership philosophy ที่คุณ Steven Bartlett ฝากเอาไว้ทั้ง 6 ข้อมีอะไรบ้างนะคะ ข้อแรกค่ะนะคะ Guiding Principle ที่คุณสตีเวน บาร์ตเลตในหนังสือเล่มนี้เขียนไว้บอกว่าในการเป็นผู้นำนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเป็นผู้นำขององค์กร หรือผู้ประกอบการ เราจำเป็นต้องมี vision นะคะเราจำเป็นต้องมี vision และเราจำเป็นต้องมี goal setting นะคะจะต้องมีการสร้างวิสัยทัศน์ มีการเขียนวิสัยทัศน์ แล้วก็มีการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน คนที่เป็นผู้นำคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ we all need to have a clear vision of the organization and setting strategic goals to achieve the vision นะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนรู้หลักการเรื่อง four discipline of execution นะพอเรามี vision มีเป้าหมายแล้วนะคะ เราจะไป execute goal นะคะ หรือเป้าหมายเหล่านั้นเราจำเป็นต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือ เพราะฉะนั้นนะคะ หลักการแรกเลยนะคะในการ ของการเป็นผู้นำคือจะต้องมี vision นะคะ แล้วก็ setting ผู้นำต้องรู้ว่าคุณธุรกิจของคุณไปณจุดไหน เพราะถ้าคุณไม่รู้คุณไม่ชัดเจนนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าองค์กรของคุณจะเดินหน้าไปในทิศทางแบบไหนนะคะ นั่นคือข้อที่ 1 ค่ะ ไปต่อกันที่หลักการข้อที่ 2 ค่ะ หลักการข้อที่ 2 คือ adaptability จะสังเกตเห็นว่า principle ที่คุณสตีเวนได้พูดเอาไว้ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ หลักการในการเป็นผู้นำกับสัปดาห์นี้นะคะ หลักการในเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการ มันจะมีบางข้อที่คล้ายกัน เกี่ยวข้องก้ำกึ่งและเกี่ยวเนื่องกันนะ เพราะอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ การเป็นผู้ประกอบการ การเป็นเจ้าของธุรกิจ ถ้าคุณจะนำพาให้ธุรกิจของคุณเติบโตเดินหน้าไปได้นะคะ การเป็นผู้นำเป็นสิ่งสำคัญนะ เพราะฉะนั้นจึง สองส่วนมันก็เลยอาจจะเป็นบางส่วนที่มันมีความคล้ายคลึง หรือว่ามีความคาบเกี่ยวกันอยู่บ้างนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะคือ adaptability ลองดูรูปนี้นะคะ รูปนี้เป็นรูปที่สื่อได้ดีมากๆเลยว่า การเป็นเจ้าของธุรกิจและเวลาที่เราคาดหวังให้ธุรกิจของเราเดินหน้าเติบโต มันอาจจะไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนเป็น linear นะคะหรือเป็นกราฟที่เป็น exponential growth หลายครั้งหรือบางช่วงเวลาคุณจะเจอช่วงที่เขาเรียกว่า hiccup เดินเดินโตโตมาอยู่ดีมันก็จะมีจุดที่เรา hiccup มีจุดที่เราต้องสะดุดนะคะ ประเด็นก็คือความสำเร็จมันเป็นแบบนั้นละค่ะ มันจะไม่เป็นเส้นตรง มันอาจจะมี hiccup มันอาจจะต้องมีการย่อเข่าลงนิดนึง และเราก็จะสามารถเดินหน้าต่อได้ เพราะฉะนั้น leaders ค่ะ คนที่เป็นผู้นำ leaders always adapt to change, recognizing the dynamic nature of business environment and need to evolve with it นะคะ ผู้นำจะต้องปรับตัวตามสภาพและสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป เพราะอะไรคะ เพราะฉากทัศน์ทางธุรกิจ landscape ทางธุรกิจของเรามันเปลี่ยนแปลงรวดเร็วมาก เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเติบโตไปกับธุรกิจของเรา เราจำเป็นต้อง adapt ปรับตัวให้เข้ากับธุรกิจ ปรับตัวให้กับการเปลี่ยนแปลงที่มันเปลี่ยนแปลงไปในทุกๆวัน นั่นคือข้อที่ 2 adaptability ค่ะ ใครชอบข้อนี้คีย์เลข2เข้ามาใน chat box เลยนะ คีย์เลข2เข้ามาใน chat box เลยค่ะ มาข้อที่ 3 ค่ะ ข้อที่ 3 นะ ชอบรูปนี้มาก ๆ เลย ข้อที่ 3 นะ leader lead by example ค่ะ leader lead by example คนที่จะเป็นผู้นำคุณจงเป็นแบบอย่างที่ดี ในการทำสิ่งที่คุณคาดหวังจากทีมงาน คุณคาดหวังอะไรจากทีมงาน จงทำให้เขาเห็นจงเป็นให้เขาดูค่ะ เพราะการ lead by example เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณจะ inspire และโน้มน้าวทีมงานของคุณให้ทำในสิ่งที่คุณเป็นทำในสิ่งที่คุณทำนะคะ Leaders set a positive example ค่ะ embodying the values and work ethic they expect นะคะขีดเส้นใต้คำว่า they expect หมายความว่าคุณคาดหวังอะไร คุณต้องเป็นแบบนั้น แล้วก็ทำให้เขาเห็นแล้วก็เป็นให้เขาดู เพราะถ้าคุณไม่ทำให้เขาเห็นและคุณไม่ได้เป็นให้เขาดู แต่คุณคาดหวังให้ทีมงานคุณทำมันจะไม่เกิดขึ้นตามนั้นนะนี่คือหลักการที่คุณสตีเวนแบตเลตบอกว่า this is big one, this is huge นะในการเป็นผู้นำข้อนี้เป็นข้อที่ใหญ่มากๆนะคือเรื่องของ lead by example แล้วใน BNI เองเราส่งเสริมนะคะพัฒนาเราไม่ได้เป็น BNI ไม่ได้เป็น membership game แต่เราคือ leadership game เราส่งเสริมและปลูกฝังค่านิยม อันนี้อยู่เสมอว่านะคะเราอยากให้เพื่อนๆของเราเป็นแบบไหนช่วยเหลือกันเป็นอย่างไร เราจงเป็นจุดนะคะเป็นจุดยืนเพื่อความสำเร็จนั้นๆนะคะนั่นคือกฎข้อที่ 3 นะคะใน leadership principle จากหนังสือ The Diary of CEO Lead by Example ค่ะ ใครชอบข้อนี้คีย์เลข 3 เข้ามาใน chat box เลยนะคะคีย์เลข 3 เข้ามาใน chat box เลยค่ะ แล้วเราจะได้ไปต่อกันที่ข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ resilience and persistence resilience and persistence นะคะคนที่เป็นผู้นำจะต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายด้วยความมุ่งมั่น เรียนรู้จากข้อผิดพลาดนะคะ คนที่เป็นผู้นำจะต้องเรียกว่ามีความมุ่งมั่นนะคะ จะต้องท้าทายขอโทษค่ะเผชิญหน้ากับความท้าทาย อย่ากลัวกับความท้าทายนะคะ เขาบอกว่าทุกครั้งที่คุณเจอกับความท้าทาย ทุกครั้งที่คุณ feel uncomfortable ขอให้รู้ไว้เลยว่าคุณกำลังเติบโต When you feel uncomfortable, that means you are growing. If you feel uncomfortable means you are growing หมายความว่าอะไร ขอให้เราอย่ากลัวนะคะความท้าทายหรือสิ่งที่มันวุ่นวายใจ แต่ขอให้เรามุ่งมั่น เรียนรู้และตระหนักอยู่เสมอว่า ทุกครั้งที่เราได้เรียนรู้และอยู่ในสถานการณ์อะไรใหม่ ๆ เรากำลังเติบโตกับเหตุการณ์นั้นๆนะเพราะฉะนั้นนี่คือหัวข้อเรื่องของ resilience and persistence นะคะ ใครชอบข้อนี้คีย์เลข4เข้ามาใน chat box เลยนะคะคีย์เลข4เข้ามาใน chat box เลยค่ะ แล้วไปต่อกันที่ leadership philosophy ข้อที่ 5 นะคะ leadership philosophy ข้อที่ 5 เขาเขียนว่า understanding and connecting with team นะคะ การเป็นผู้ประกอบการ การเป็นผู้นำ การพัฒนาตัวเองเป็น 3 สิ่งที่ interrelated หมายความว่ายิ่งธุรกิจของเรานะคะคุณสตีเวนเขาบอกเอาไว้แบบนี้ค่ะ เราไม่ได้สร้างธุรกิจอันที่จริงแล้วเราสร้างคน แต่คนของเราสร้างธุรกิจให้กับเรา เอาใหม่นะคะ เราไม่ได้สร้างธุรกิจของเรานะคะ เราสร้างคนแล้วคนเหล่านั้นเป็นคนที่สร้างธุรกิจให้กับเรา เพราะฉะนั้นเราจึงต้อง stay connected with our team เข้าใจทีมงาน สร้างสายสัมพันธ์ที่ดี have a great relationship with your team นะคะ knowing and understanding your team member, build strong relationship and fostering a collaborative and supportive work culture ส่งเสริมบรรยากาศการทำงานที่เป็นมิตร และทำให้ทีมงานของคุณรู้สึกว่าเขาได้เติบโต เขาได้พัฒนา เมื่อนั้นล่ะค่ะเขาจะเป็นกำลังและเขาจะเป็นขุนพลที่ยอดเยี่ยมในการนะคะสร้างธุรกิจของเราให้เติบโต และเขาก็มีความสุข มีคุณค่า และรู้สึกว่ามีความหมายในงานที่เขาทำนะคะนั่นคือกฎข้อที่ 5 นะคะ เข้าใจทีมงานสร้างสายสัมพันธ์ที่ดี ส่งเสริมบรรยากาศที่เป็นมิตร ใครชอบข้อนี้คีย์เลข 5 เข้ามาใน chat box เลยนะคะคีย์เลข 5 เข้ามาใน chat box เลยค่ะ แล้วไปต่อกันที่ข้อ 6 นะคะ ข้อสุดท้ายของหลักการในการเป็นผู้นำนะคะ Leadership Philosophy จากหนังสือเล่มนี้นะคะ หลายครั้งนะคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือคนที่เป็นผู้นำคนจะพูดว่าเอ้ยต้องมีความ assertive นะ ต้องมีความเด็ดขาดนะ ต้องมีความเด็ดขาด มีความชัดเจนนะคะใน decision หรือการตัดสินใจอะไรบางอย่าง อะไรถูกอะไรผิดก็ว่ากันไป แต่นะคะหลาย ๆ ครั้งเราคงเข้าใจแหละว่ามันยาก มันไม่ได้มีอะไรที่ขาวและดำไปเป๊ะๆซะทีเดียว เพราะฉะนั้นหลักการในข้อนี้คุณสตีเวนจึงให้ข้อคิดแบบนี้ค่ะ เราจำเป็นต้อง balance assertiveness กับ empathy เอาใหม่นะคะ เราจำเป็นต้อง balance assertiveness กับ empathy หมายความว่าในการเป็นผู้นำเราจำเป็นต้องมีความเด็ดขาดถูกไหมคะ อย่างไรแล้วอย่าลืมว่า empathy เป็นสิ่งสำคัญการเห็นอกเห็นใจเข้าอกเข้าใจกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะ เราจะทำให้เราสามารถสร้าง work environment ที่มัน healthy ได้ เมื่อเราสามารถนะคะผู้นำคนนั้นจะต้องสามารถหาจุดสมดุล ระหว่างความเด็ดขาดในการตัดสินใจกับ empathy และความเห็นอกเห็นใจกับทีมงานนั่นเอง เพื่อสร้างบรรยากาศในการทำงานที่ healthy และเป็นมิตรนะคะ รูปนี้เลยนะคะ คือรูปที่ตั้งใจหามาเพื่อที่จะบอกทุกๆคนว่าการที่เราต้อง balance assertiveness กับ empathy นะคะ มันคือจุดเชื่อมตรงกลางระหว่างตรงจุดนี้นั่นเองนะคะไหนใครชอบข้อนี้คีย์เลข6เข้ามาใน chat box เลยนะคีย์เลข6เข้ามาใน chat box เลยค่ะเอาละค่ะ และอันนี้เป็นหน้าสรุปนะคะสำหรับ philosophy ในข้อนี้จากบทสรุป Diary of the CEO ว่าด้วยเรื่องของ Leadership Philosophy มี 6 ข้อด้วยกันค่ะ ข้อที่ 1 ผู้นำจะต้องมี vision และมี goal setting ที่ชัดเจน มีวิสัยทัศน์ และมีเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ adaptability ค่ะ เราจำเป็นต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป นะคะ ฉากทัศน์ในการทำธุรกิจและการดำรงชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องมีความสามารถในการปรับตัว และข้อที่ 3 ค่ะ lead by example ค่ะ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับทีมงานของคุณ คุณทำให้เขาเห็นค่ะ คุณเป็นให้เขาดูค่ะ แล้วเขาจะทำในสิ่งที่คุณเห็น และเขาจะเป็นในสิ่งที่คุณเป็นให้เขาดู lead by example ข้อที่ 4 ค่ะ resilience and persistence อดทนยืนหยัด ข้อที่ 5 understanding and connecting with team เข้าใจแล้วก็เชื่อมโยงกับทีมงานของคุณนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ balancing assertiveness and empathy สมดุลนะคะ สร้างสมดุลระหว่างความเด็ดขาดและความเห็นอกเห็นใจนะคะ นั่นคือบทสรุปนะคะ จากตอนที่ 2 หนังสือเรื่อง Diary of the CEO นะคะ เรา 2 ส่วนใน 3 ส่วนของหนังสือเล่มนี้แล้ว สัปดาห์หน้านะคะ จะมาดู Guiding Principle ในเรื่องของ Personal Development ที่คุณสตีเวนบัตเลตได้แบ่งปันเอาไว้หนังสือเล่มนี้นะคะ ใครชอบสิ่งที่คุณสตีเวนบัตเลตแบ่งปันนะคะคีตัว S เข้ามาใน chat box นะคะคีตัว S เข้ามาใน chat box แล้วเรามาต่อกันตอนที่ 3 ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟัง BNI Business Booster Series พบกันใหม่เช้าวันจันทร์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ